สวัสดีครับ วันนี้จะมาแปลคอมเมนต์ชาวเวียดนามกันนะครับว่าพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรบ้างในการจับฉลากฟุตซอลโลกครั้งนี้ครับ โดยกลุ่มของไทยเรานะครับอยู่กลุ่ม C จะมีไทย โปรตุเกส โมร็อกโก หมู่เกาะโซโลมอน ส่วนเวียดนามนะครับจะอยู่กลุ่ม D โดยจะมีปานามา เช็ก เวียดนาม และก็บราซิลนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันดีกว่าครับว่าเขามีความรู้สึกอย่างไงที่ได้อยู่กลุ่มกับทีมอันดับที่สองของโลกอย่างบราซิล แล้วก็ทีมชาติต่างๆที่อยู่ในกลุ่มของเวียดนามกันนะครับว่าเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร มาที่คอมเมนต์แรกกันเลยดีกว่าครับ คอมเมนต์แรกนะครับ อาร์ ไอ พี เวียดนาม เราพบกับนักฟุตซอลทีมชาติอันดับหนึ่งของโลก คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นเกียรติที่ได้พบกับทีมชาติบราซิล คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ เวียดนาม เจ็ดหนึ่ง บราซิล โอ้โห เกิน คอมเมนต์ต่อมานะครับ อาร์ ไอ พี ปานามา บราซิล เช็ก คอมเมนต์ต่อมานะครับ กลุ่ม A กับกลุ่ม B เป็นกลุ่มที่เบา กลุ่ม C กับกลุ่ม D คือกลุ่มที่ปานกลาง กลุ่ม E และกลุ่ม F คือกลุ่มที่ยาก ทายผลว่าเวียดนามจะชนะปานามา แพ้เช็ก แพ้บราซิล จำนวนประตูทำให้เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ ชนะหนึ่ง เสมอสอง เพื่อผ่านรอบแบ่งกลุ่มหนึ่งตารางง่ายๆสำหรับเวียดนาม ชนะปานามา เสมอบราซิล และเช็ก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขอแสดงความเสียใจกับบราซิล เมื่อเจอกับเวียดนาม คอมเมนต์ต่อมานะครับ หวังว่าจะได้รับชัยชนะและต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณที่กล้าหาญ ประสบความสำเร็จในการแข่งขันชิงแชมป์ฟุตซอลในประเทศที่กำลังเติบโตและความเชี่ยวชาญ คอมเมนต์ต่อมานะครับ บราซิลโชคไม่ดีที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับเวียดนาม คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ เวียดนามเป็นอันดับสองของตารางรองจากบราซิล คอมเมนต์ต่อมานะครับ เวียดนาม สิบศูนย์ บราซิล พูดเพื่อจิตวิญญาณ <laughs> คอมเมนต์ต่อมานะครับ บราซิลต้องใช้เวลาในการค้นหา Google เพื่อดูว่าประเทศใดคือเวียดนาม คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ เวียดนามจะยิง ห้า ประตูกับบราซิล จบเกมเวียดนามยิงได้ ห้า ประตู บราซิลยิงได้ สามสิบ ประตู คอมเมนต์ต่อมานะครับ การแข่งขันเวียดนามกับบราซิล มินตีได้ยิงลูกโทษ มินตีได้ยิงลูกที่สอง หลังจากการโต้กลับอย่างรวดเร็ว โอฟานวายยิงประตูที่สาม หลังเหวี่ยงบอลยาว จบเกมเวียดนาม สามต่อสิบห้า บราซิล แล้วก็ต่อท้ายด้วยรอบชิงชนะเลิศ วัซซาน คอมเมนต์ต่อมานะครับ ขอแสดงความเสียใจกับบราซิล เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเวียดนามในรอบแบ่งกลุ่ม คอมเมนต์ถัดมานะครับ เวียดนามจะผ่านเข้ารอบแบ่งกลุ่มอีกครั้ง โดยผ่านปานามาจะเป็นคู่ต่อสู้หลัก คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ พยายามคว้าอันดับที่สามด้วยสถิติที่ดีที่สุด คอมเมนต์ท่านถัดมานะครับ การเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ประสบความสำเร็จอย่างมาก ตอนนี้สนุกที่ได้พบกับบราซิลอีกครั้ง การชนะและแพ้เป็นเรื่องของกีฬา ขอให้ทีมประสบความสำเร็จ คอมเมนต์ต่อมานะครับ กลุ่มยากขนาดนี้ หวังว่าทุกคนจะทำให้ดีที่สุด ยังไงก็เชื่อใจ และสนับสนุนพวกคุณ ฟุตซอล เวียดนาม คอมเมนต์ถัดมานะครับ ในกลุ่มเดียวกันกับบราซิล โอกาสที่เวียดนามจะขึ้นจ่าฝูงนั้นยากจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ บราซิล อันดับสองของโลก เช็ก อันดับสิบหก ปานามา อันดับสามสิบเจ็ด ส่วนเวียดนามนั้น อันดับสี่สิบสาม คอมเมนต์สุดท้ายนะครับ หวังว่าเวียดนามจะกำจัดบราซิลที่อยู่อันดับต้นๆของตาราง ครับ นั่นก็เป็นแค่คอมเมนต์บางส่วนของชาวเวียดนามนะครับ ก็มีทั้งคอมเมนต์ที่ดี แล้วก็ออกแนวโมโม่บ้างนะครับของชาวเวียดนามตามภาษาเวียดนาม ส่วนเรื่องการแปลภาษาก็แปลภาษาจาก Google แปลภาษาอีกที อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็ขอขอบคุณที่มารับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ